เจริญพรทุกท่านที่ยังอยู่ในสังคมภาวนาไม่หลุดไป <laughs> ไม่หลุดออกไปนอกสังคมภาวนาของพวกเราทุกคน ถึงแม้จะเป็นสังคมภาวนาที่ เล็กๆน้อยๆแต่มันก็มีเกื้อกูลให้ แก่พวกเราทุกคนได้มีโอกาส ฝึกฝนด้านในตลอดเวลา เพราะชีวิต ทั้งชีวิตนี่นะถ้าไม่มีการฝึกฝนด้านในแล้วไซเนี่ยมันเป็นชีวิตที่ไม่มีประโยชน์ <laughs> ที่มีประโยชน์เลยนะแต่มามองดูแล้ว ชีวิตเราเกิดมาเพื่อจะอยู่แค่หาอยู่หากินแล้วก็รอวันตายแค่นั้นเหรอนั่นเหรอชีวิต มันช่างน่าอาภัพแท้ๆทั้งที่ชีวิตมันมีอะไรมากมาย มันมีทั้งชีวิตด้านภายนอกคือร่างกายกับภายในด้านจิตวิญญาณของเราเองเนี่ย เห็นพวกเราก็ ได้ยังเข้ามาสู่สังคมภาวนาที่สนใจทางด้านเรื่องชีวิตเรื่องจิตวิญญาณจะพัฒนาจิตวิญญาณยังไงให้มันอะไร มันอยู่พ้นไปจากทุกข์หรืออยู่กับความทุกข์ได้อย่างมีความสุขเนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจเนี่ย ถึงแม้จะเป็นจุดเล็กๆไม่กี่คนก็ช่างเถอะแต่ว่าขอให้สิ่งนี้ มันให้มันเกื้อกูลต่อ ให้มันมี ให้มันอย่างน้อยมันก็สะท้อนให้เราเห็นว่าในสังคมเนี่ยมันมี อีกเรื่องหนึ่งนะคือเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของจิตใจนี่นะ ที่มันจะต้องได้รับการดูแลและพัฒนา ไม่งั้นมันจะแย่ ในปัจจุบันเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างนะ สังคมที่มองเราเห็นเราเป็นเหยื่อ กับมองเห็นเราเป็นญาติ <laughs> ใช่ไหม สังคมที่มองเราเห็นเป็นเหยื่อกับมองเห็นเราเป็นญาติ ในความเป็นจริงแล้วก็คืออาตมาก็เลยตั้งโจทย์ว่าอะไรล่ะมองเห็นเป็นญาติอะไรล่ะมองเห็นเป็นเหยื่อ เลยพอมาสรุปได้อ๋อ กุศลทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมองพวกเราเห็นเป็นญาติเพราะคนใดก็ตามเท่าคบกับกุศลเนี่ย กุศลเนี่ย จะมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยยิ่งคบแล้วเหมือนญาติพี่น้องอ่ะ มีแต่การเกื้อกูลมีแต่การอนุเคราะห์มีแต่การดูแลมีแต่การเอาใจใส่มีแต่การเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันในกุศลทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย อารมณ์ที่เป็นกุศลเนี่ยมันเป็นอารมณ์ของเป็นญาตินะ เพราะเมื่อเราคบกับญาติแล้วเราจะรู้สึกอบอุ่นปลอดภัย อยู่แล้วเบาสบายไม่ยุ่งยาก แต่ว่าอกุศลเนี่ยมันจะมองจิตเป็นเหยื่อ มันทุกอย่างอ่ะมันจะมองจิตในรูปแบบเป็นเหยื่อเวลามันโลภเวลามันโกรธเวลามันหลงเวลามันอยากเวลามันอึดอัดขัดเคืองเวลามีปฏิฆะเนี่ยมันจะมองในรูปแบบของความเป็นเหยื่อ นะ ว่าเราจะเอาประโยชน์จาก เอาประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ได้ยังไงนะ มันจะเอาจิตอ่ะไปย่ำยีได้ยังไงเอาจิตไปทุกข์กับมันได้ยังไงทีนี้ ถ้าเรามองตรงจุดนี้แหละคนปัจจุบันเนี้ยจึงมองเห็นคนอื่นๆเป็นเหยื่อกันหมดเลย เพราะเขามีอกุศลเยอะ เขาจะหาวิธีหลอกล่อให้เราตกเป็นเหยื่อเขาได้ยังไงด้วยรูปแบบต่างๆเราสังเกตไหมมันมาจากข้างในนี่แหละ จากที่ทุกคนน่ะ คบหาสมาคมอยู่กับอกุศล อกุศลทั้งหลายทั้งปวงมันก็จะเอาจิตไปเป็นเหยื่อมัน เป็นเหยื่อให้เกิดความทุกข์ยากลำบากคับแค้นไม่เหมือนกุศล ถ้ากุศลทั้งหลายทั้งปวงเราคบดูสังเกตดูสิมันจะมีแต่ความสุขความสบายความปลอดภัย ความเอื้ออาทรกัน แต่ถ้าไปคบกับอกุศลเมื่อไหร่เนี่ยมันจะมีแต่ เอ้ยฉันจะหาโอกาสเอากำไรจากคุณได้ยังไง <laughs> ช่องทางเนี่ยมีช่องทางไหนบ้างที่จะเอาสิ่งต่างๆมากอบกูลเช่นโลภะเป็นต้นเห็นไหม ไม่สนใจหน้าอินหน้าพรหมอะไรทั้งนั้นแหละไม่ว่าเป็นใครก็ตาม ถ้าลองตกเราลองตกอยู่ใน ของโลภะแล้วเขาจะดูแต่ เขาจะเอาให้คนอื่นๆเป็นเหยื่อได้ยังไง ใช่ไหมนี่จิตเราอ่ะ จิตเราเองอ่ะจะอยู่ฝ่ายไหน จะอยู่ฝ่ายเหยื่อหรืออยู่ฝ่ายญาติ ต้องดู ในแต่ละวันน่ะถ้าเราอยู่เป็นฝ่ายเหยื่อเมื่อไหร่นะคบกับอกุศลเมื่อไหร่รับประกันได้ต้องวุ่นวายแน่นอน <laughs> วุ่นวายแน่นอนไม่มีความสงบสุขหรอกมีแต่ความเร่าร้อนมีแต่ความกระเสือกกระสนทุกอย่างนะแต่คบกับกุศลเมื่อไหร่อ่ะมันจะมีความสุขร่มเย็นเป็นสุข แต่ถ้ามันอยู่กับตัวเองได้ไม่คบทั้งเหยื่อไม่คบทั้งญาติก็เป็นอิสระ ใช่ไหมเป็นอิสระ ไม่ได้ขึ้นกับใครฉันขึ้นอยู่กับตัวเองเป็นอิสระทั้งอารมณ์ฝ่ายกุศลและอกุศล อันนี้เอง จึงเมื่อเช้าเลยบอกว่าวิธีการฝึก ให้เขา พ้นจากสิ่งเหล่านี้ได้ยังไง มันก็เลยต้องว่าอะไรทำชนิดไหนที่เป็นทำให้เราพาเราหลุดพ้น เราต้องรู้จักก่อน ว่าทำชนิดไหนพาให้เราหลุดพ้น ทำชนิดไหนทำให้เราผูกพัน ใช่ไหม เรารู้แล้วว่า ทำที่มันทำให้เราผูกพันก็คือ ตัณหา อุปทาน แล้วก็มิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิคือความเห็นไม่ตรงตามความเป็นจริงเนี่ยมิจฉาทิฏฐิเนี่ยแหละกับตัณหา มีแต่ความทะยานอยากกระโจนเข้าไปเรื่อยๆไปเนี่ยมันไม่ แล้วก็อุปทานในการยึดเรื่องราวต่างๆจะเป็นกามตัณหา ภวตัณหาวิภวตัณหาอะไรก็ช่างเถอะนะแต่เรามองถึงว่า สิ่งเหล่านี้ที่จิตมันปลูกฝังแนวความคิดแนวความรู้สึกในแนวนี้มาตลอดชีวิตเนี่ย ที่ยังไม่เคยได้ฝึกฝนเลยเนี่ยทุกคนเมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยจะมีแนวความคิดอันเนี้ย เป็นพื้นฐาน มันจึงทำให้ผู้คนอ่ะคร่ำครวญโอดครวญ เศร้าสร้อย เสียอกเสียใจหดหู่ห่อเหี่ยวไปกับแนวความคิดอันนี้ตลอดเวลาเลย เนี่ยแนวความคิดชนิดเนี้ยเป็นแนวความคิดที่ทำให้เกิดทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งที่เราก็ไม่อยาก นะไม่อยาก แต่แนวความรู้อีกอันหนึ่งที่มันจะทำให้เราล้างความรู้ล้างความสิ่งนั้นได้คือแนวความรู้ที่มันเป็นความทุกข์ทุกเรื่องเปลี่ยนแปลงทุกเรื่อง สลายมันไม่มีตัวตนสลายไปทุกเรื่องเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยถ้าเราสร้างข้อมูลความรู้อันนี้เข้าไปแทนความรู้เก่า ข้อมูลความรู้เนี่ยถ้าเราคอยดักดูความคอยดักเห็นความรู้อันนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเห็นทุกอย่าง มันแค่ก่อตัวแล้วสลายตัวก่อตัวแล้วก็สลายตัวก่อตัวแล้วสลายตัวอยู่อย่างนั้นแหละ อยู่เรื่อยๆอยู่บ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าแนวความคิดอันเนี้ยแนวความรู้สึกอันเนี้ยมันจะทำให้จิตน่ะ เริ่มเห็นว่า ปล่อย วางความปรุงแต่งของโลกทั้งหมดได้ ปล่อยวางปรุงแต่งของความทะยานอยากทั้งหมดได้เพราะอะไรเพราะถ้าก็เห็นทุกอย่างไม่มีตัวตนอยู่จริงใช่ไหม เราต้องเห็นโทษเขาก่อน ไม่มีตัวตนอยู่จริงพึ่งไม่ได้อาศัยไม่ได้เกาะเกี่ยวไม่ได้มันไม่มีความแน่นอนในสิ่งต่างๆเหล่านี้เลยอ่ะถ้ามันเห็นนะ พามันเห็นไป พามันรู้สึกไปทำไมเราปล่อยให้ ตัณหาอุปาทานแล้วก็ทิฏฐิมันพาจิตเราไปทางนั้นได้เราก็ต้องพยายามหมั่นสอนจิตเรามาทางนี้ให้ได้ทางออกจากทุกข์เนี่ย สอนมันอยู่อย่างนั้นแหละนะ เห็นมันอยู่อย่างนั้นแหละ วันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าจนมันมีพละกำลังขึ้นมาอันเนี้ย มันก็จะทำให้จิตเราเห็นทุกสรรพสิ่ง จะเป็นเหยื่อหรือเป็นญาติก็ตามจะเป็นกุศลหรืออกุศลก็ตาม มันรวมแล้วก็มันก็คือการปรุงแต่งชนิดหนึ่งเรียกว่าสังขาร เท่านั้นเองไม่มีอะไรวิจิตรพิสดารเลยเรียกมองทุกเรื่องให้มันเหมือนกันให้หมด แล้วจิตมันจะได้ไม่ตกอกตกใจว่าอันนั้นดีกว่าอันนี้อันนี้ดีกว่าอันนู้น เนี่ยมองให้มันเป็นกลางๆที่สุดมองให้มันเป็นเสมอภาพที่สุด มองให้มันเป็นในมุมที่มัน เป็นแบบนี้มากที่สุดเนี่ยมันจะทำให้จิตเราอ่ะ ไม่ได้ตื่นเต้นตกอกตกใจกับภาวะใดๆที่เกิดขึ้นแต่เข้าใจ มันว่ามันเป็นสามัญลักษณะคือว่ามันมีแต่อนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้นทุกปรากฏการณ์มีแต่ความทุกข์ทุกปรากฏการณ์มีแต่ความเปลี่ยนแปลงทุกปรากฏการณ์มีแต่การสลายตัวไปเรื่อยๆไม่มีอะไรให้เรายึดถือได้เลย มันก็กลับมาอยู่กับตัวเองทีนี้ เนี่ยเมื่อมันวิ่งไปวิ่งมาไปหาใครไม่ได้มันก็พึ่งตัวเองนะทีนี้พึ่งใครไม่ได้พึ่งไปมาจะพึ่ง คนโน้นพึ่งคนนี้พึ่งไม่ได้ มันก็กลับมาพึ่งตัวมันเองนี่แหละ ไอ้ตรงเนี้ยสำคัญทุกๆวันที่เราตื่นขึ้นมาทำยังไงจิตเราจะมีข้อมูลอันเนี้ยป้อนให้จิตความรู้ชุดเนี้ยป้อนข้อมูลไปให้กับจิตเรื่อยๆป้อนมันทุกอย่างเอามันทุกเรื่องมาเป็นข้อมูลในการมองลงไปตรงนี้ เนี่ย แล้วมันก็จะทำให้กำลังแห่งการปล่อย วาง หรือวางเฉยหรือ รู้แบบ ไม่ ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องราวต่างๆก็จะค่อยๆทยอยเกิดขึ้นมา จากความเพียรชนิดนี้ ใช้ความรู้แบบนี้มองลงไปตรงๆ เกิดแบบไหนก็สลายแบบนั้นเนี่ยมันจะช่วยได้ เพราะมันจะช่วยทำให้เรา มีกำลังใจ ในการที่จะ ว่าเส้นทางการภาวนาของเราเนี่ยมันไม่ไร้ผล ที่เราทำกันมาเนี่ยมันไม่ไร้ผล พอเราเห็นผลด้วยตัวเราเองอ่ะเฮ้ยเราค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะมีที่พึ่ง มีตัวตนเป็นที่พึ่งเรื่อยๆไม่ค่อยพึ่งอารมณ์แล้ว แหมพึ่งอยู่กับภาวะรู้อารมณ์เป็นหลักไม่พึ่งอารมณ์ นะ มันก็ทำให้เรารู้สึก เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆมันจะมีผลอยู่ ในสิ่งนั้นนะ ย่อๆแค่นี้แหละ